กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาวตรา BG นะคะ
ครับ
ป้องกันเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็ควบคุมไวรัสนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะลดการแพร่กระจายของไวรัสนะคะกระชายขาวสมุนไพรไทยช่วยได้ ทำไมกระชายขาวถึงดีเพราะว่ากระชายขาวตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่กระชายขาวอย่างเดียวเขาใส่สารสกัดจากมะขามป้อม
ครับ
มะขามป้อมมีวิตามินซีที่สูงช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอนะฮะและก็สารสกัดตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง BG เลยนะฮะ
ครับ
ดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างวันนี้มาในราคาโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
วันนี้นะใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะกับกระชายขาวตา BG 1 กระปุกราคาปกติ 290 บาทครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อโปรโมชั่นพิเศษโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ 5 กระปุกราคาเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นหาแล้วเหลือกระปุกละแค่ 200 บาทเท่านั้นเองนะฮะสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับเบอร์นี้รีบแคปรีบโทรได้เลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดมุมขวาหน้าจอกับ QR Code สุขภาพดีแอดไซน์ไปได้เลยนะครับ
มากันที่ข่าวพี่สนธิญา
เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดกันแบบว่าประปรายว่าจะโดนฟ้องใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็มาช่วงนี้แล้วกันนะฮะเราจะมาพูดถึงลงลึกแล้วกันว่าทำไมเขาต้องฟ้องทำไมเขาต้องร้องเอาผิดแอนชิลีกับโพสท่าเหยียบธงชาติเนี่ยแหละนะฮะเพราะทางด้านของที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับทางด้านของคุณสนธิญาสวัสดีนะครับก็เป็นอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ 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 ค่ะ
ยื่นหนังสือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับแอนชิลีกระทำความผิดแบบนี้
ค่ะ
ผิดตามพรบธง 2522 มาตราที่ 5354 และกฎหมายอาญามาตรา 118 กรณีนะครับปรากฏภาพบนโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์กำลังโพสท่าในลักษณะที่เท้าเหยียบบนพื้นที่มีสีเหมือนกับสีธงชาติไทยจนตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมเมื่อวานนี้พูดกันถึงเยอะนะครับโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์
ค่ะ
พูดกันอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียว คุณสนธิญาเนี่ยคุณแม่บอกว่าการที่เขาเข้ามาร้องเรียนในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อที่จะให้ตำรวจตรวจสอบการใช้ธงชาติแบบผิดวัตถุประสงค์
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างแก่เยาวชนนะครับเนื่องจาก ตัว Miss Universe ก็มีผู้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เนี่ยมีผู้ติดตามเยอะในโซเชียล
ค่ะ
อีกทั้งนะครับคนไทยอีก57ล้านคนก็ยังเล่น Facebook ทำให้เห็นว่าถ้าภาพนี้ออกไปเนี่ยมันจะดูไม่เหมาะสม
ค่ะ
ก็ต้องย้อนกลับไปที่กองประกวดว่ามีเจตนาอย่างไงแล้วก็มีการขออนุญาตจากสำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่เฮ้ยไม่อย่างนี้ต้องขอ
อ่า
อนุญาตเหรอ
ไม่แน่ใจไม่ต้องขอมั้ง
ถ้าถ่ายรูปกับธงชาตินี่ต้องขอที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ไหม
เหรอ
แต่พี่ นักร้องซ่อนแอบเขาบอกเลย
แล้วตอนที่ 7 ปีที่แล้วกูเห็นใส่กันโอ้โห
เออใครไปขอไหม
ไม่มี
อืม แล้วถูกจับไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีถูกจับ
อ๋อ แล้วเมื่อนักข่าวถามว่าอ้าวแล้วนี่มานักข่าว
เออเออ
เยี่ยม
เออ
นักข่าวนี่เยี่ยมนะ
ค่ะ
ถามไปเลยว่าแล้วกปปสที่ใช้ธงชาติทำกางเกงถุงเท้าผิดหรือเปล่า
เออ
คุณสนธิญาก็บอกว่าผมไม่เห็นครับ
พี่สนธิญา
<laughs> เปิดดิเปิดให้ดูดิ
พี่สนธิยา
เออ
อันนั้นมันแรงกว่าของแอนชิลีเยอะ
อืม
นะคะมีทั้งรองเท้ามีทั้งแก้ผ้าปิดนมสารพัดเลย
เออ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่สนธิญาต้องมาตรฐานเดียว
อ่า
อย่าสอง
อืม
นะคะร้องก็ต้องร้องให้หมด
ครับ
ร้องก็ต้องร้องให้หมด
อืม
ไม่งั้นเนี่ยคนในสังมันจะเป็นขี้ปากของคนในสังคม
ครับ
คนในสังคมก็จะสงสัยว่าทำไมพี่สนธยาเนี่ยร้องไม่หมด
อืม
นั่นแหละ มันต้องร้องให้หมด
ครับ
ร้องให้หมดทุกคน
ทุกช่วงเวลา
ไม่ทุกคนที่ทำผิดไงร้องให้หมดเลย
อ่า อืม
ที่เอาไปทำเป็นรองเท้าที่เอาไปทำเป็นกระโปรง
อืม
ที่เอาไปใส่นู่นใส่นี่เอาไปคลุมเวลาแก้ผ้ามันก็ยังมีไอจีขึ้นอยู่ใน Google เต็มไปหมด
ภาพมันไม่ได้เลือนหายไป
มาไม่ได้หายไปมีชื่อมี
ฮะ
IG มีที่อยู่เรียบร้อย
ครับ
แล้วจะมาบอกไม่เห็นไม่ได้
เออ
กระเทยเห็นกันทั้งประเทศผู้ชายเห็นกันทั้งประเทศผู้หญิงเห็นกันทั้งประเทศไม่เห็นอยู่คนเดียวคือพี่ไม่ได้ต้องเห็นด้วย
อืม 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 เออ ก็เขาเป็นนักร้องซ่อนแอบไง
ไม่ได้ไม่ซ่อนหรอกเขาก็ร้องเดี๋ยวมีคนคงไปแจ้งพี่สนธยานั่นแหละ
เออเออ ครับก็ต้องไปแจ้งเขาบอกว่าถ้ามีเนี่ยเอามาให้ผมหน่อยเออถ้าเอาไปให้เราจะแจ้งไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งด้วยค่ะ
เออถ้าแจ้งปุ๊บมันจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ถูกต้อง
คุณจะได้ไม่ต้องโดนด่า
ถูกต้องค่ะ
ว่าคุณจะฟ้องแต่โปสเตอร์ของ Miss Universe Thailand อย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมล่ะถ้าคุณมัวแต่ไปจับแต่ว่าคุณ Miss Universe Thailand แล้วพอเขาเอามี7 ปีก่อนมาอย่างเงี้ยแล้วคุณทำแบบว่ามันผ่านมาแล้วนู่นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะโดนด่ามากกว่าเดิม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแจ้งต้องแจ้งด้วยนะคะ
รถทัวร์จะ มาจอดลงนะครับ
ค่ะ
เรื่องเดียวกันเนี่ยเพราะว่าคุณสนธิญาก็บอกว่าร้องเอาผิดแอนชิลีไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีทนายคนหนึ่งเนี่ยเป็นทนายดังเลยนะฮะออกมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเกี่ยวกับประเด็นร้อนนี้นะฮะ
ทนายนี่ไง พี่นี่ไงใส่แว่นอ่ะ
อะไรล่ะ
จำพี่ก็ไม่ได้
ก็เดี๋ยวจะบอกนี่ไงก็รอฟังข่าวก่อนสิมันน่าคิดทำไม
เออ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  เออเออ
นะฮะคือกรณีเนี่ยคุณสนธิญาเตรียมร้องทุกข์กล่าวโทษครับเพื่อดำเนินคดีกับคุณแอนชิลีใช่ไหมก็กับภาพโปสเตอร์ที่เราพูดกันไปเนี่ยงานนี้เองเนี่ยพี่เดชาหรือว่าทนายเดชา
เออทนายเดชา
เมื่อกี้ก็คิดหรือว่าจะพูดคนอื่นไงพูดพี่เดชาใช่ไหม
เอ อพี่เดชาทนายเดชา
ทนายเดชาหรือเราเรียกกันพี่เดชาเนี่ยนะฮะก็เป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ครับให้ความเห็นต่อประเด็นนี้ผ่านทาง YouTube ทนายคลายทุกข์ Official บอกว่า จากการดูข้อกฎหมายในเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือพรบของธง2522 มาตรา 52 แล้วก็มาตรา 53 รวมถึงมาตรา
ค่ะ
54 ส่วนมาตรา 118 ของกฎหมายอาญาเนี่ยต้องเป็นกรณีกระทำต่อธงเพื่อเหยียดหยามประเทศชาติมี่โทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน
ใช
2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ กราบเรียนว่าอุ้ยพี่เดชาก็บอกกราบเรียนว่าการกระทำของน้องแอนชิลีเนี่ยต้องดูที่เจตนาซึ่งเจตนาของเขาคือต้องการโปรโมทส่งเสริมประเทศไทยนะฮะดูแล้วนะฮะจากว่าการกระทำของน้องไม่น่ามีความผิดทางอาญาหรือมาตรา118ในความเห็นส่วนตัวนะฮะการตีความก็ต้องตีแบบเคร่งครัดนะจะตีแบบขยายไปลงโทษคนมันก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้จากพี่เดชาหรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นั่นเองนะครับก็ออกมาพูดว่ากรณีพรบธง2522มาตรา52
เออ ค่ะ
53และ54เนี่ยมันต้องไปดูก่อนว่าเรื่องของเจตนามีหรือไม่
ใช่
อันนี้ถ้ามีเจตนาอาจจะผิดก็ได้แต่
ใช่เขาไม่มี
กรณีมาตรา118อ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันต้องกฎหมายอาญาที่บอกว่าเป็นกรณีกระทำต่อธงนะคุณผู้ชมกระทำต่อธงเพื่อเหยียดหยามประเทศชาติซึ่งกรณีภาพโปสเตอร์นี้มันไม่มีอะไรอ่ะแม่ถ้าถามแม่
เออ ฮะ เออ
ในกรณีที่บอกกระทำต่อธงเพื่อเหยียดหยามประเทศชาติถ้าจะผิดไอ้118เนี่ย
เอา
ต้องทำยังไง
เผา
อ่ะเผา
เออเผา
อ่ะ
แล้วก็ทำไม่ดีอ่ะเอาไม่เหมาะอ่ะที่เราไม่เคยเห็นน่ะ
ถุยน้ำลายใส่
เออ
ถุยน้ำลายอ่ะถุยน้ำลาย
เอาเท้าเหยียบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมไงเพราะธงชาติเป็นสิ่ง
เอาเหยียบย่ำ เอาไปปิดอวัยวะเพศได้ไหม
มันคือคนทั้งชาติมันคือคนทั้งชาติไง
ไม่ถ้าเอาไปปิดตามลำตัวอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้อวัยวะเพศปิดนมไม่ได้ธงชาตินี่เขาต้องอยู่บนเสา
เออ เออ
ต้องไว้สำหรับเคารพ
เอออยู่เหนือ
คือประเทศอื่นพี่ไม่รู้แต่ประเทศไทยเราต้องเคารพธงชาติเพราะธงชาติเราเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เป็นแบบนี้ ครับ
อืม
เนี่ยแหละครับ
เขาถึงเรียกว่าธงไตรรงค์ธงสามสี
เออ เออ
แล้วเปลี่ยนธงชาติมาครั้งหลายครั้งแล้วนะครั้งนี้เป็นครั้งที่อยู่ได้ยาวนานที่สุดสมัยก่อนเรามีช้าง
ครับ อืม
สมัยรัชกาลสมเด็จพระบาทสมเด็จรัชกาลที่5เป็นช้าง
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะให้มันดู
เป็นธงไตรรงค์
ให้มันดูแบบว่า เขาเรียกว่าทันยุคทันสมัย
แล้วก็มีในหนึ่งธงมีครบทุกอย่าง
อืม ใช่
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
นั่นแหละสามสีอันนี้ก็แบบนี้ไปก็คือพี่เดชาก็บอกว่าโอเคไอ้กรณีอ่ะไอ้พรบธงไปดูเจตนาแต่ไอ้ 118เนี่ยเอาผิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณแอนชิลีกับโปสเตอร์นี้หรือว่ากองประกวดเองหรือว่าทีมงานเองไม่ได้มีกรณีที่กระทำต่อธงเพื่อเหยียดหยามประเทศชาตินั่นเองนะครับ
ม ฮะ ใช่ค่ะนะคะ
พี่สนธิญาก็ต้องขยายจะไปเจาะจงเอาผิดอย่างเดียวก็ไม่ได้
ฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าคุณแอนชิลีไปทำแบบนั้นแล้วแต่ถ้ามันผิดจริงๆมันก็ต้องมีคนที่ผิดไปด้วยอีกเยอะไม่ใช่คุณแอนค่นเดียวเพราะคุณแอนเป็นโปรโมทและเป็นพรีเซนเตอร์เป็นแบบตัว่แทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่อง จิ๊บจ้อยมากนะฮะที่แบบว่าปล่อยผ่านไปเถอะนะฮะ
เขาทำท่าเมื่อกี้หน่อยสิ
จิ๊บจ้อย
เมื่อกี้เธอไม่ทำอย่างนี้นะเธอทำอย่างนี้นะ
เฮ้ยไม่มีไปกอผ้าโอไม่มีทำอย่างนี้โอมีอย่างนี้จิ๊บจ้อยมาก
แต่ไม่ต้องกอ
จิ๊บจ้อยมาก
เราไม่ใช่เป็นม้วนเทปไม่ต้องกอหรอก
ก็กอ YouTube ไง
ก็คลิกคลิกก็เรียกว่าคลิก
จิ๊บจ้อยมาก
เมื่อกี้เธอทำอย่างนี้คลิกใจนั่นคลิกอย่างนี้
เอาฝากถึงพี่สนธิญานิดนึง
ไม่ฝากมึงฝากคนเดียวเดี๋ยวเขาร้องกูไม่เอามึงยุ่งกู
กราบเรียนคุณเต๋าทีวีพู
มึงพูดทำไงมึงพูดแบบพี่สนธิญาครับฟ้องมันร้องมาเลยค่ะมันว่ามันกัดพี่ค่ะหนูไม่เคยกัดพี่นะคะ มันกัดพี่ค่ะ
ไม่ได้การโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันต่อไปแล้วกันแต่ใดๆทั้งหมดทั้งมวลแล้วส่งใจให้แอนชิลีที่อิสราเอลดีกว่าจ้า
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ไหม
ครับสักครู่ก่อน
นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะกระชายขาวตรา BG นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างนะฮะแล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสใครที่เป็นหวัดบ่อยๆกินกระชายขาวรู้เรื่องนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ 1 กระปุกราคาปกติ 290 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเนี่ยนะฮะกระชายขาวตา BG เนี่ยในราคาเป็นเซ็ตโปรโมชั่นซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย 5 กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือที่สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอกับโค้ชสุขภาพดีได้เลยนะครับ
พักกันสักครู่นึงก่อนครับ